ผมนิดหนึ่งนะครับไปเลยอันนิดหนึ่งนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รบกวนพี่พูดดังๆนะ
ได้ครับได้ครับ พี่ห่างนี้ผมนิดหนึ่งได้ไหมครับผมไม่สบายใจผมกลัวจริงๆครับ
โอเคโอเค
ขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนจะเกิดเหตุนะฮะคือพากันไปที่ไหนมาก่อนถึงจะมาตรงจุดเกิดเหตุตรงจุดนั้น
ก่อนจุดเกิดเหตุนะครับเรา นัดเจอกัน แล้วเราก็ขี่เรือไปทานร้านอาหารนะครับชื่อว่าบ้านตานิด หลังจากนั้นเนี่ยเราขับเรือจากบ้านตานิดนะครับกลับมาที่สะพานพระราม8นะครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่ามาถ่ายรูป หลังจากสะพานพระราม8เสร็จเนี่ยเรากำลังจะเดินทางกลับ มาที่ที่จอดเรือ แล้วก็จากสะพานพระราม8มาที่พระราม7เนี่ย ก็เกิดเหตุที่ โมหายไปแล้วเราก็ตกใจกันครับ
ใครเป็นคนชวนครับว่าจะต้องไปถ่ายรูปตรงจุดนั้นเราเอ่ยปากชวนเองหรือว่าโมหรือว่าเพื่อนคนอื่น
คือจริงๆต้องบอกว่า ในการเดินทางของ การเดินทางทางเรือครับ เขาก็จะถ่ายแลนด์มาร์กเนี่ยคือสะพานอันเนี้ยเป็น basic อยู่แล้ว แล้วก็ทาง คุณโมคุณกติกเนี่ยก็ชอบถ่ายรูปนะครับก็เขาขอไปถ่ายรูปตรงวิวที่ภาพสวยครับ
เข้ามาถึงตรงจุดนั้นแล้วโมคือนั่งอยู่ตรงจุดไหนก่อนที่จะพลัดตกลงไปในน้ำตามที่เรากล่าวอ้างเมื่อสักครู่นี้ครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับ โมเนี่ย จุดที่ถ่ายรูปครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นกับป้าเนี่ยคือที่สะพานพระราม8โมเนี่ยนั่งถ่ายรูปหน้าเรือ หลังจากนั้นเสร็จแล้วอ่ะพอถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ เราอ่ะล่องเรือกลับ ผมถามว่าตัวผมเองอ่ะผมไม่เห็นว่าเขาไปนั่งอยู่ตรงไหน คือเขาเดินผ่านไปตัวผมอ่ะผมอยู่หน้าเรือ แต่สิ่งที่ผมได้รับ ฟังมา จากชื่อคุณแซนนะครับคุณแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือ คุณแซนเนี่ย ก็ได้ให้ข้อมูลว่าคุณโมอ่ะ จับขาคุณแซนเพราะคุณแซนนั่งที่ท้ายเรือแล้วยืดขาออก คุณโมอ่ะ จับขาคุณแซนไว้ แล้วคุณโมอ่ะ นั่งปัสสาวะ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้ข้อมูลจากคุณแซน หลังจากนั้นน่ะตอนที่คุณแซน คุณโมลุกขึ้นมาเนี่ย เสื้อเปียกน้ำ แล้วก็จังหวะนั้นน่ะคุณแซนก็มีการเหมือนจังหวะน่าจะเป็นเหมือนโดนคลื่นนะครับทำให้จังหวะนั้นพลัดตกแต่ตอนที่ตกไม่ใช่ตกแล้วหายเลย คุณแซนบอกว่า ตกเสร็จแล้วเหมือนคุณโมพยายามจับ ด้านข้างเรือ แล้วก็ตกลงไป สิ่งที่เรา รับรู้ข้อมูลต่อคือว่าคุณแซนตะโกน ว่าอีโมตกน้ำ คนที่นั่งติดกับคุณโมเนี่ยชื่อคุณจ๊อบ คุณจ๊อบก็บอกว่า พี่หยุดเรือ โมตกน้ำ เราก็หักเรือครับ กลับไปหาโมทันที แต่สิ่งที่เราเกิดขึ้นคือ เราไม่เห็นโม เรา เราวนอยู่ตรงนั้น เราวนอยู่ตรงนั้น หลายชั่วโมง เราพยายามทำทุกอย่างที่ทำได้ครับ
เราทันได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือไหมคะ
เราไม่ได้ยินเลยครับเพราะว่า
จากน้องโม
เวลาเรือที่ขับเนี่ยครับ มันจะมีเสียงเครื่องยนต์อยู่ท้ายเรือ มันจะมีเสียงเครื่องอยู่ และเรือพวกประเภทนี้จะมีลำโพง เรามีลำโพงใหญ่4ตัว เราเปิดเพลงเนี่ยถามว่าคนตกไปเราได้ยินเสียงผมบอกเลยว่า ยากมากครับ
ขณะนั้นเรือจอดนิ่งไหมครับหรือว่ากำลังขับอยู่ด้วยความเร็วหรือเปล่าครับ
เรือขับอยู่ครับ
ครับ
ด้วยความเร็วเนี่ย ที่น้ำพัดเนี่ย ความเร็วที่น้อยมากเลยครับ
ครับแล้วมีการโยนเสื้อชูชีพออกไปให้ใช้บ้างไหมครับในเรือมีชูชีพมีการตรวจสอบไหมครับว่ามีชูชีพ
เรือเรามีชูชีพครับชูชีพเรามีครบ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราไม่เห็น
อืม
เราไม่รู้จะยื่นชูชีพให้ใครเราหาจุดที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ทุกคนใส่ชูชีพไหมครับ
ทุกคนณจุดที่เกิดเหตุเราไม่ได้ใส่ชูชีพครับ
ครับมีการดื่ม
ตอนที่คุณโมตกไปคุณโมยังขอความช่วยเหลืออยู่ไหมครับหรือว่าจมไปเลยครับผม
คือต้อง
ต่อเลยครับผม
เชิญต่อนะครับ
เรียนอย่างนี้ครับผมไม่เห็น ตอนคุณโมตกเพราะว่าผมมาอยู่หน้าเรือ
ครับ
คนที่เห็นน่ะคือชื่อคุณแซน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนของการตกอ่ะ ผมอยากให้พี่ๆนักข่าวถามข้อมูลตรงนี้จากคุณแซนมากกว่า
ก่อน